ภาคเอกชนเองเตรียมที่จะเสนอภาครัฐให้เร่งแก้ไขกฎหมาย สี่ ฉบับเพื่อเป็นการส่งเสริมการประกอบธุรกิจและอำนวยความสะดวกกับการลงทุน ทั้งนี้ยังเสนอมุมมองว่าการค้าชายแดนน่าจะมีโอกาสสดใสและจะช่วยสร้างรายได้ทดแทนการส่งออกตลาดหลักที่ติดลบอยู่ได้ค่ะ นายอิสระว่องกุศลกิจประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยบอกว่าคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันหรือกกร.เตรียมที่จะผลักดันให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.แก้ไขกฎหมายสำคัญ สี่ ฉบับเช่นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และพระราชบัญญัติศุลกากรเพื่อให้การค้า การลงทุนสะดวกรวดเร็วมากขึ้นและเสนอแนวทางปฏิรูปการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.โดยเสนอให้รัฐบาลตั้งคณะกรรมการปฏิรูปการรถไฟกำหนดให้เสร็จภายในหนึ่งปีจัดตั้งคณะกรรมการขนส่งทางรางของประเทศโดยต้องสื่อสารให้เกิดความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงองค์กรแก่ผู้เกี่ยวข้องให้ได้รับทราบซึ่งหากไม่มีการปฏิรูปก็อาจจะทำให้การลงทุนระบบรางซึ่งมีสัดส่วน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ วงเงิน หนึ่งจุดสามสี่ ล้านล้านบาทตามแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงิน สองจุดสี่ ล้านล้านบาทไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผน และในฐานะที่เป็นสภานิติแบ่งแห่งชาตินายอิสระบอกว่ายังไม่ได้หารือถึงแผนการทำงานกับสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.โดยต้องดูแนวทางและข้อเสนอของทางสปช.ก่อนว่าจะเสนอแนวทางด้านกฎหมายอย่างไรและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติหรือไม่
เดียวกันเราก็ได้มี การพูดถึง กฎหมายที่เราจะขอ ที่มีความสำคัญนะขอแก้ไขเร่งด่วนนะครับสี่ฉบับได้แก่การผลักดันร่างพระราชบัญญัติหลักประกันทางธุรกิจนะครับ แล้วก็การแก้ไข พระราชบัญญัติศุลกากรนะครับเรื่องของเงินสินบนและเงินรางวัลนำจับนะครับ อาจจะต้องติดตาม การแก้ไขประมวลรัษฎากร กฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องตั๋วเงินนะครับ การใช้มาตรการภาษีเพื่อส่งเสริมให้บริษัทจดทะเบียน นะครับ ส่วนกฎหมายที่มีที่มีความสำคัญเร่งด่วนจำนวนอีก ยี่สิบสี่ ฉบับนะครับก็จะมีการติดตามต่อไปนะครับ
ภาคเอกชนยังเสนอให้ภาครัฐส่งเสริมการค้าชายแดนให้มากขึ้นเพราะว่าเป็นกลุ่มที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในปีนี้ทดแทนการส่งออกในตลาดหลักที่ติดลบได้เพราะการค้าชายแดนช่วง แปด เดือนที่ผ่านมาขยายตัวถึง สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการส่งออกไปจีนและเอเชียก็ยังไปได้ดี นายบุญทักษ์หวังเจริญประธานสมาคมธนาคารไทยประเมินมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลจะช่วยให้มีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจในปลายปีนี้กว่าแสนล้านบาทช่วยให้ จี ดี พี ทั้งปีโต หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเงินบาทที่อ่อนค่าลงอยู่ในระดับ สามสิบสองจุดหกศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐช่วงนี้เกิดจากเศรษฐกิจสหรัฐปรับตัวดีขึ้นและการเตรียมยกเลิกมาตรการ คิว อี ทำให้เงินทุนอาจจะไหลกลับและต้องดูว่าสหรัฐจะเริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยเมื่อใดดังนั้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ค่าเงินบาทจะอยู่ในสภาวะที่ผันผวนแต่ค่าเงินบาทของไทยเมื่อเทียบกับภูมิภาคก็ยังแข็งกว่าพร้อมกับเสนอให้ภาคเอกชนทำประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเอาไว้ด้วย
ความหวังที่จะเข้ามาก็คืองบ กระตุ้นเศรษฐกิจสามแสนหกหมื่นล้านนะครับซึ่งเท่าที่ประเมิน ก็คือในส่วนที่ปรับให้กับชาวนาเนี่ย น่าจะเบิกจ่ายได้เร็วก็จะมีผลก็ประมาณ สี่หมื่นกว่าล้านนะครับ แต่พวกงบไทยเข้มแข็งเนี่ยก็เกรงว่า ทั้งหมดสาม สามแสนกว่าล้านเนี่ย น่าจะเบิกได้ ประมาณแค่ หกเจ็ดหมื่นล้านนะครับเพราะว่าประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เพราะว่าเหลือเหลือประมาณแค่สามเดือนเอง นะครับเสร็จก็น่าจะ มีเงินเข้าในระบบประมาณแสนกว่าล้านนะครับจาก สามแสนหกหมื่นล้านนะครับ
สำหรับกฎหมายที่เป็นอุปสรรคในการทำธุรกิจมี ยี่สิบแปด ฉบับ แต่ภาคเอกชนเสนอให้เร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน สี่ ฉบับคือ ร่างพรบหลักประกันทางธุรกิจ เพื่อเพิ่มหลักประกันเงินกู้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยให้มากขึ้น แก้ไขพรบศุลกากรปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ที่ปัจจุบันขั้นตอนการนำเข้าสินค้าบางชนิดต้องได้รับอนุญาตจากหลายกระทรวงทำให้ผู้ประกอบการบางรายทำผิดระเบียบโดยไม่ได้ตั้งใจต้องถูกปรับสูงถึงสี่เท่าของราคาสินค้าหรือจำคุกไม่เกินสิบปีถือว่าสูงเกินไป การแก้ไขภาษีสรรพากรที่ขณะนี้มาตรการภาษียังไม่สนับสนุนภาคธุรกิจในตลาดทุนทำให้มีต้นทุนในการระดมทุนและการลงทุนของประชาชนที่สูงกว่าประเทศอื่นและการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ลักษณะ ยี่สิบเอ็ด ตั๋วเงินเพื่อให้การเคลียริ่งขออภัยค่ะเพื่อให้การเคลียริ่งเช็คสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น